สำนักงานปปช.จัดอบรมสัมมนาสมาชิกเครือข่ายป้องกันการทุจริตแห่งชาติ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 23 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา นายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้ไปเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาสมาชิกเครือข่ายป้องกันการทุจริตแห่งชาติ ณ โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายกล้าณรงค์ จันทิก สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มาบรรยายข้อมูลในการขับเคลื่อนด้านการป้องกันการทุจริต พร้อมเปิดการรับสมัครสมาชิกเครือข่ายป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเป็นทางการ
ของมนุษย์จังหวัด สาธารณสุขจังหวัด
และผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับวันนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดราชการสำคัญนะครับ ท่านได้มอบหมายกับผมนายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีมา เป็นประธานในวันนี้แทน และสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันทุจริต กิจกรรมสนับสนุนและการมีส่วนร่วมในการป้องกันทุจริตภาคประชาชนในวันนี้ ปัญหาด้านการทุจริตเป็นปัญหาเร่งด่วนของรัฐบาล เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันแก้ไข การเข้าร่วมโครงการจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนกลุ่มเครือข่าย ภายในจังหวัดราชบุรี การเฝ้าระวังปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในพื้นที่ ตลอดจนสามารถนำแนวทางการป้องกัน และปราบปรามทุจริตไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะ ในปปช.ของเรามาอย่างยาวนานนะครับ จนมาถึงปปช.ทุกท่านอยู่มา วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการสนับสนุนและ สร้างการมีส่วนร่วม ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ท่านวิเชียรออนและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตค่ะ 2. โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่น 23 นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เนติบัณฑิตไทย สำนักอบ 6. ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์สาขาวิชาผู้นำทางสังคม ราชการสำคัญที่ผ่านมานะคะ ได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปช.กรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความวิทยาลัยรามคำแหง กรรมาธิการสืบสวนและศึกษาปัญหาการทุจริตวิธี
แล้วก็ให้เกียรติผม ได้มีโอกาสมา คุยกับท่าน ผู้มีเกียรติในวันนี้ของจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชน แล้วก็มาจากส่วนราชการต่างๆ หลายส่วนราชการ เพราะผมถือว่างานป้องกันนั้นเป็นงานที่มีความสำคัญที่สุด แต่ภาพที่มันออกไปเนี่ยมันจะเป็นภาพของงานด้านปราบปราม ท่านจะจำภาพผมตอนขึ้นศาล จำภาพผมตอนแถลงข่าวในฐานะที่เป็นโฆษก ของคณะ กรรมการปปช.
จับกุมผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 23 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา ที่สปอ.เมืองราชบุรี ได้มีแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซึ่งมีพลตำรวจตรีกฤษณะ ทรัพย์เดช ผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี และพันตำรวจเอกพงศกร อุปพงศ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรราชบุรี ได้ร่วมแถลงข่าวผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น โดยมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต อีกทั้งพกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาตตามหมายศาลจังหวัดราชบุรีที่จ.110/58 ลงวันที่ 22 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมา ทราบชื่อคือนายสุรเดชหรือปุ้ยวัสนุชา อายุ 19 ปี อยู่บ้านเลขที่ 11/6 หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ได้ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ซึ่งผู้ตายคือนายธวัฒน์ อุดมมงคลไพศาล อายุ 17 ปี บ้านเลขที่ 29/1 หมู่ที่ 1 ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี สาเหตุเกิดจากได้มีปากเสียงกับกลุ่มนายธวัฒน์เกรงว่าจะเข้ามาทำร้ายแฟนสาวของนายสุรเดช ดังนั้นกลุ่มนายสุรเดชจึงได้ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันมา จนไปถึงบริเวณถนนท้าวอู่ทอง หมู่ที่ 3 ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ใกล้กับบริเวณใต้สะพานต่างระดับคูบัว แล้วชักอาวุธปืนยิงไปที่นายธวัฒน์จำนวน1นัด จนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบถึงผู้ก่อเหตุนั่นก็คือนายสุรเดชหรือปุยวัสนุชา ผู้ต้องหาฆ่านายธวัฒน์อุดมไพศาลจึงได้เชิญตัวไปสอบถามถึงสาเหตุ ซึ่งเจ้าตัวได้ให้คำรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ จากนั้นเจ้าตัวได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหาของกลางที่ใช้ฆ่านายธวัฒน์อุดมไพศาลพบของกลางเป็นอาวุธปืนปากกาสแตนเลสขนาด.38 จำนวน1กระบอก ปลอกกระสุนขนาด.38 จำนวน1ปลอก พบอยู่ในรังเพลิงและรองเท้าแตะยี่ห้อวอลเกอร์ช้างขวาตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวน1ข้าง จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามหมายศาลจังหวัดราชบุรี จึงได้นำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องบอกว่า ถ้าคุณจะปกป้องผู้หญิงของคุณเนี่ยแต่วันเนี้ยคุณติดคุกอะเขาจะไปแล้ว